เย้
คุณคุณปะ
รู้สึกอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา
คุณปะ
คุ้นเคย คุ้นเสื้อ
อะไฟไหม้สุดๆ เป็นไงล่ะ เวลาเหลือเยอะเกินคุณนา
ก็คือพวกเรา TOUPTOH นะคะ ก็คือกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มีคลิปเดียว เรามีคลิปหนึ่งซึ่งพูดเลยว่าในฐานะสาววาย <laughs> คนหนึ่งสาววายคนหนึ่งเนาะเราก็ช่วงนี้ก็ติดซีรีส์ แต่คือจะให้ react ซีรีส์ทั้งตอน น่าจะไม่จบในปีนี้ด้วย
เพราะไม่งั้นเธอก็จะเห็นว่าฉันเป็นป้าแก่นั่งดูเหมือนเดิมแล้วนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ ด้วยความที่อ่าพูดก่อนว่าเรื่องที่เราจะมาดูวันนี้ค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเป็น trailer ของล้านวงโคจร Reverse with Me The Series จากค่าย SiamSi Studio ค่ะ
ดูซับข้างล่างเลยนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อเรื่องว่า Pluto นิทานดวงดาวความรักจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี นั่นเอง
อ๋อ โอเคดังนั้นนะคะในฐานะของสาววายและออกสาววายจะมานั่ง react กันนะคะทุกคน
เอาอันแรกก่อน Pluto นะคะ นิทานดวงดาวความรักจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนาะซึ่งคู่หลักอะค่ะก็คือน้ำตาลฟิล์ม ก็บอกได้เลยว่าไปดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
โอเคได้เลยค่ะ
กำลังจะได้ดูตัวเต็ม
อุ้ยแกตื่นเต้นว้ายตื่นเต้น เป็นไร
เราสองคนอะเป็นฝาแฝดที่แตกต่างกันที่สุดเลย ยังไงแกก็หนีความจริงที่ว่าเราสองคนหน้าเหมือนกันไม่ได้ พี่ช่วยไปบอกเลิกแฟนอีกคนหนึ่งของเขาให้หน่อยสิแค่ปลอมตัวเป็นเขา เราก็ไปบอกเลิกคนนั้นให้ก็พอ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเมย์มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อุ้ม อุ้มเหรอ อุ้มจริงๆด้วย ใบหน้า ดวงตา ริมฝีปาก
วันนี้มึงจูบแล้วมึงรู้สึกเหรอ
เออ รู้สึก
รู้สึกจูบใครทั้งทีแต่ดันไปจูบกับแฟนน้องสาวตัวเอง
ตำรวจเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจมีคนจงใจให้พอกับอกอุ้มออกไปหา
แต่ถ้าเมธาวีอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เราก็จะได้รู้กัน เมย์นึกว่าอุ้มจะเกลียดเมย์ ไม่กลับมาหาเมย์แล้วซะอีก
ทำไมเมย์ถึงอยากคืนดีกับอุ้มอ่ะ
เมย์ต้องการอุ้มคนนี้ แค่คนเดียว ถ้ามีอุ้มที่ไหนเมย์ก็ไป
ความรักมันก็คงเหมือนกับ ลมในลูกโป่ง ทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้น สวยงาม
แล้วก็ลอยได้ เมย์ทำให้เรารู้สึกตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะ
เมย์ขุนของเมย์มาขนาดนี้แล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองตัวเล็กลงอีกล่ะ
เมย์ ก็เมย์มองไม่เห็นน่ะ
เมย์กลัว กลัวว่าวันหนึ่ง ลูกโป่งจะลอยจากเมย์ไป
ฉันรู้นะว่าเมย์รักเธออะ แต่ความรักอย่างเดียวอะมันไปกันไม่รอดหรอกนะ
ฉันหลอกลวงเธอ และฉันทำมันต่อไปไม่ได้แล้ว การที่เมย์ไม่มีทั้งไอและอุ้มอยู่ในชีวิตอะ มันน่าจะดีกว่า
ไม่อยากเป็นอุ้มเลย
แล้วคนรักที่แสนดีของเมย์คนนี้ มาจากดาวดวงไหนกันนะ ดาว Pluto ดีใจจัง ที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงกับเจ้าหญิง
ติดตามชม Pluto นิทาน ดวงดาว ความรัก ทุกวันเสาร์เริ่ม สิบเก้า ตุลาคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา สี่ทุ่มครึ่ง
เป็นยังไง
หวานปี่มากคุณนะ
คือพูดตรงๆว่า คือเคยอ่านนิยายมาอยู่แต่คือก็ก็เขาก็มีการปรับบทเปลี่ยนให้มันดูโอเคขึ้นเนาะ
อ่าใช่ไหม อ่า
ทีเนี้ยก็เราง่ายๆว่าก็คือไอกับอุ้มเป็นแฝดกัน แล้วทีนี้ก็เหมือนเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ ทำให้จะต้องเกิดการสวมรอยเป็นแฝดอีกคนนึงเนาะเพื่อมาบอกเลิกแฟนอีกคนนึงปุ๊บ
อืม อืม
มันก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ประหลาดประหลาดของคนที่กะจะแค่มาบอกเลิก ให้กับน้องสาวอ่ะ
อืม
เรื่องราวมันก็จะมีปมแบบสอบสืบสอบสืบสวนสอบสวนนิดหน่อยเท่าที่ดูเนาะ
อืม
เมื่อกี้ก็ แบบว่ารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องชอบแน่ๆอะรู้สึกเลย พูดตรง
ดราม่า
ฉันรักดราม่า
แน่นอน I am the drama
<laughs> And the drama โอ้แบบว่าคือรู้อันเนี้ยพูดตรงๆว่าเมื่อกี้ดูก็คือแบบตอนที่พอมันเริ่มแบบเหมือนเขาเริ่มไม่อยากจะสวมรอยเป็นอีกคนหนึ่งแล้วในในใน
เออ
trailer นะที่เราเห็น
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเออว่ะ แบบ เขาชอบเขาน่าจะแบบเขาชอบไปแล้วอะแบบน่าจะแบบ
อืม
ชอบไปแล้วจริงๆแล้วแบบน่าจะ เรากำลังหลอกคนที่เราชอบอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ
ฉันถึงบอกไงว่ามันหวานปีเธอ
จริงตอนสุดท้ายที่เขาแบบดูดาวด้วยกันอะแล้วแบบ
อืม
โอ้ยตอนไหนเนาะ
อืม
มันเศร้ามากเลยอะทุกคน
อืม
ติดตามได้ Pluto นิทานดวงดาวความรักทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งเริ่มตอนแรกสิบเก้าตุลาคมนี้นะคะที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เนาะ
โอเค
หรือว่าจะดูย้อนหลังที่แอป Viu วี ไอ ยู เนาะ
ได้เลยนะคะฝากไปติดตามกันด้วยค่ะ
ใช่ เราดูแน่นอนอยู่แล้วแหละ
อืม
หวานปีขนาดนี้
ฉันน่าจะได้ดูเพื่อมา react กับมันนั่นแหละค่ะหมายถึงว่าแบบดูเพื่อมาคุยกับมันนะคะไม่งั้นมันจะเหงานะคะแต่
ไม่ค่อยมีเพื่อนดูด้วย
อ๋อ อาจจะไม่ได้มีเวลามากมา react ไงแต่ว่าแบบถ้ามีก็เดี๋ยวจะ
อืม อ่ะความจริงเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นบทประพันธ์ของเจ้าปาน้อย
เอาให้ อ่า
พูดเลยว่าเจ้าปาน้อยกินเรียบ
เหมือนเจ้าปาน้อยอะเธอชอบพูดบ่อยๆนะ
เจ้าปาน้อยกินเรียบวงการวายูริไปเรียบร้อยแล้ว
เออ อ๋อ
พูดเลยว่าช่วงนี้นิยายของเขา น่าจะไม่มีเรื่องไหนเหลือที่จะต้องเอามาสร้างอีกแล้วก็สร้างทุกเรื่อง
อืม
เพราะล่าสุดมี Apple ก็มาแหละมี Affair กำลังจะจบอาทิตย์หน้าพูดได้เลยว่ามากมาย
นะคะ
ก็ถ้าใครสนใจอยากจะไปดูก็สามารถหาดูกันได้เนาะโดยเฉพาะ
นะ
Affair สนุกมาก
ได้ค่ะ
Affair รักเล่นกลอาทิตย์หน้าตอนจบ
เอา
<laughs> สนุกมาก
แรงเกิน อืม
Pluto ก็น่าจะสนุกมากเช่นกันโอ้ยฉันชอบอะฉันชอบน้ำตาลฟิล์ม
อืม
ฉันเป็นสาวไอ
เธอเป็นสาววายเธออย่ามาหลอกเธอตัวเองมันมีคนแอบฟินตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือความจริงอ่ะมันจะมีรุ่นใหญ่มาเล่นด้วยก็คือคุณคุณอาดวงดาวจารุจินดารู้จักปะ
นะคะ เออ ใหญ่จริงคุณชื่อคุณมากฉันว่าแบบ
เออ หลังจากที่เป็นคุณย่าอยู่ในเมืองเวทมนต์มานาน <laughs> ก็ได้เวลาออกมา
เออสักทีเนาะ
หลังจากที่ต้องเลี้ยงแมว
นะคะ <laughs>
แก่มาก รับไม่ได้
ใครเกิดทันค่อยว่ากัน
อาชูอาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ เออก็ประมาณนี้
โอเคใช่แต่อุ้ยแต่ฉันรู้สึกว่ามันเรื่องมันน่าดูนะแบบปกติอีกแล้วปกติไม่ดูยูรินะคะแต่ว่าแบบเออเรื่องเนี้ย
แต่ก็คือดูถ้าสมมติเพื่อนเปิดให้ดู
ไม่ จะได้ดูยูริเรื่องที่มันดู <laughs> ใช่ฉันเอามา react กับมันนั่นเองนะคะโอเค
แน่นอน ก็บอกเลยว่าช่วงนี้มีหลากหลายเรื่องโดยเฉพาะ Pluto นะคะวันเสาร์สิบเก้าตุลานี้ตอนแรกหรือว่าใครอยากดูเรื่องราวสนุกๆก็มีช่วงนี้มีหลักเออมีซีรีส์อยู่เยอะมากอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำ
นะคะ
Affair รักเล่นกลนะคะ อาทิตย์หน้าจบ
โอเค
แต่น่าจะ on อาทิตย์เดียวกันพอดีแล้วก็อีกเรื่องปิ่นภักดิ์ฟรีนเบค comeback ช่อง Workpoint
เออ
งาน production ดีมากๆสายพีเรียดต้องตามไปเก็บเลย เออ
โอเค
ทีนี้เราไม่ได้มาเรื่องเดียวเพราะว่าถ้าเรื่องเดียวเนี่ยมันจะคลิปมันจะสั้น
นะ จริง
เรามีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ขอใช้คำว่า bias นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เออ
เลยแทรกคิวมาอย่างรวดเร็วนะก็คือชื่อเรื่องว่าล้านวงโคจร Reverse with Me The Series นะคะจากค่าย SiamSi Studio เนาะ
อืม
ไปดูกันเลย
อันนี้นักแสดงใหม่ปะ
คุณเคยฝันถึงใครบางคนไหมคะ
ใหม่ใหม่นะ
คนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอทำให้คุณเฝ้ารอเธอมาตลอด
มึงรู้จัก extern ward เราที่ชื่อเกลียวคลื่นปะ
แกยังตามหาหมอเก้าเมษาของแกอยู่เหรอ
แต่ฉันไม่ท้อหรอกนะ ฉันเชื่อว่ายังไงวันหนึ่งฉันก็ต้องได้เจอเขา
หมอกรันเนี่ยนะฉายาเขาก็คือหมอแช่แข็งแห่งห้องผ่าตัด
แล้วอย่างนี้หมอการันเขามีแฟนหรือยังอะคะ
ไม่บอกนะคะ
คุณหมอเก้าเมษาคะ
เห็นหน้านี้นิวแล้ว
เรียกว่ากาลันก็ได้
ทำไมแกแต่งเพลงเศร้าจังอะแกตามหาใครอยู่หรอ inspiration แกคืออะไรอะ
แกว่าแกจะโอเคกับการคบผู้หญิงจริงๆหรอ
เพราะเดี๋ยวนี้เห็นพวกวัยรุ่นหันมาชอบเพศเดียวกัน มันจะไปดีได้ยังไง พวกชอบเพศเดียวกันเนี่ยคบไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวก็เลิกกัน
แล้วพ่อรู้ได้ยังไงคะว่าใครจะคบกันได้นานหรือไม่นาน
เออสารนอ
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ว่าโลกนี้จะโหดร้ายกับคนไข้แค่ไหนหมออยากให้คนไข้จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ ว่าจะมีคนที่รัก แล้วก็เป็นห่วงคนไข้อยู่เสมอนะคะ
เกียวไม่ได้เพ้อหรือว่าฝันไปเองใช่ไหมคะทำไมพี่กำลังต้องทำเหมือนว่าเราไม่รู้จักกันด้วยอะคะแต่ถ้าเกียวไม่ไปทุกคนต้องเดือดร้อนเพราะเรานะคะพี่กรันอย่าใช้พลังชีวิตเกียวอีกเลยนะคะ
อ่า
ดูเป็น feel แบบ multiverse หรอดูแบบ
คือ เอาง่ายๆว่าเรื่องเนี้ยมันตอนนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่กำลัง on air อยู่ เป็นอันนั้นจะเป็นเรื่องราวของรุ่นคุณแม่กับคุณแม่ของคุณพี่การันเนาะก็คืออันนั้นนะเขาจะเป็น feel แบบมีพลังพิเศษ ซึ่งทั้งสองคนในเรื่องเนี้ยของตัวเองทั้งการันแล้วก็เกียวขึ้นอ่ะก็มีพลังพิเศษเหมือนกัน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะเป็นการ spoil หรือเปล่า แต่เมื่อกี้เกี่ยวขึ้นพูดแล้วว่า อย่าใช้พลังเอ่อพลังแลกชีวิตอีกเลยนะคะ อ่ะ keyword ก็หาอ่านได้ถ้ารออดใจรอพฤศจิกายนนี้ไม่ไหว
อืม
หาอ่านได้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆ แล้วก็มีเรื่องของรุ่นพี่เนาะที่ทำไปแล้วกำลัง on air อยู่เช่นกัน A River for You หรือว่าดาวบริวารนะคะ ที่ตอนเนี้ย
อืม
ก็กำลัง on air อยู่เนาะก็คือสามารถไปหาดูกันได้ ก่อนที่จะมาดูเรื่องนี้ก็จะอินเพิ่มขึ้น
อืม
ความจริงอ่ะในนิยายก็คือจะเป็นรุ่นเอ่อ River for You เนาะแล้วก็เป็นล้านวงโคจร ใกล้กว่าปีแสงมูลค่าดาวล้านดวงนะคะ ถ้าสมมุติใครอยากสนใจอยากดูก็คือความจริงเรื่องก่อนล้านวงโคจรก็คือ
อ๋อเป็นซีรีส์ต่อกัน
Reverse with Me เนาะก่อนหน้านี้ก็จะมีใกล้กว่าปีแสงที่จะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งในนี้ก็น่าจะได้เห็นเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้กว่าปีแสงน่าจะคบกันแล้วในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีมูลค่าดาวล้านดวงเนาะซึ่งมูลค่าดาวล้านดวงอีกค่ายหนึ่งกำลังจะทำเป็นซีรีส์เช่นกัน
อืม
ก็สามารถรอติดตามมูลค่าดาวล้านดวงที่เป็นเวอร์ชันคนแสดงได้เช่นเดียวกันพูดถึงล้านวงโคจรหน่อย
อืม
เป็นยังไงบ้าง
งง
งง
คำแรกงงเพราะรู้สึกว่าเหมือนมีการแบบซ้อนทับอะไรบางอย่างป่ะมันเหมือนแบบ
ความจริงเขาพูดตรงๆว่าคิดว่านี่อ่ะในนิดนึงอ่านนิยายมาแล้ว
อะไร
คิดแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคิดว่าพี่การันจำได้ คิดว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่พี่การันต้องคิดว่าไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเกียวคลื่นอีก คิดว่า
อ๋อ อ่าอ่า feel แบบ
เออ
ให้ฉันคิดคือตอนแรกอะฉันดูว่าแบบอุ๊ยเป็นเรื่องแบบล้านวงโคจรมีแบบการตั้งชื่อรีวง reverse ใดๆอย่างเงี้ยฉันคิดว่าแบบมีการใช้ไอ้ไอ้อย่างที่ว่าแหละพลังวิเศษในการแบบข้ามเวลานู่นนี่นั่นอะเป้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันน่าจะแบบนึกออกปะเธอถ้าเธออ่านไซไฟก็ต้องรู้อยู่แล้วแบบการกระทำบางอย่างมันส่งผลต่อเส้นเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นฉันว่ามันต้องแบบน่าจะเป็นอะไรประมาณนี้อ่ะ
อืม เด็ดดอกเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
เอออุ้ยคมมากมีดสุดๆ
เออ เออ ก็เป็น
ใช่แต่ว่าแบบ
นิดนึง
คิดว่าแบบซับซ้อนมีความแบบมีความซับซ้อนนะครับคนที่ชอบ
แล้วก็เมื่อกี้ปื้มถามว่า
อืม
เออ อันเนี้ย เป็นนักแสดงหน้าใหม่หรือเปล่า แล้วนี่บอกว่า
ใช่
หน้าใหม่ หน้าใหม่มั้ง
น้ำใหม่
หน้าใหม่
ทำไมอ่ะ
มั้ง เขามีวงดนตรีเนาะน้องเกียวคลื่นเนี่ยเขามีวงดนตรีในเรื่องของตัวเองชื่อว่าวงขอบจักรวาลนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยวงขอบจักรวาลเขาเดบิวต์จริงๆ ชื่อปล่อยเพลงมี เอ็ม วี ชื่อเพลงว่า Baby Baby Blue
อ๋อคือเดบิวต์เป็นวงจริงๆเพลงจริง
ใช่ขึ้น stage จริงๆ ทั้ง T-Pop Stage แล้วก็ ที เอ็ม ซี Thailand Music Countdown เนาะ
ๆเลิศเกิน
ก็คือสามารถไปหาดูกันได้สำหรับเพลง Baby Baby Blue นะคะ
อุ้ยเออ
ก็สมาชิกในวงก็จะประกอบไปด้วย อย่างแรกเลยน้องเกลียวคลื่นเนาะร้องนำ พี่โนตมือคีย์บอร์ด ฟรังมือกลอง
อืม
เนเน่มือเบสนะคะ แล้วก็เบลมือกีตาร์ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นตาม stage แล้วแหละว่า น้องเคียวคลื่นก็คือเป็น เอ่อนางเอกเนาะ แล้วก็บรรดาสมาชิกวงขอบจักรวาลนะก็เป็นอดีตสมาชิกของ
อืม
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หนึ่งนะคะก็
อ๋อ
พูดได้เลยว่า ก็ฟิน for in ฟินนิดนึง
มีคนเป็นฟีดแบ็กกรุ๊ปตรงนี้ค่ะ
ก็บอกเลยว่า
อ่า
วันไหนนะคะที่ ไม่มีอะไรก็ตามพี่โนตมือคีย์บอร์ดนะคะ จะอยู่ในใจของเรามาเสมอนั่นเอง
ใจของน้องเบสเสมอเป็นแบบ
บอกเลยว่าตอนที่เขาประกาศอะคือเขาประกาศแบบบทหญิงโนตคือในเรื่องอะโนตจะเป็นแบบแบบ
quotation
feel แบบมีเป็นแบบมียศเนาะ
เออ
แล้วคือรู้สึกแบบโอ้โหพี่แก้วกับบทหญิงโนต ฉัน fall in ฟินมาก
เชื่อฉันเชื่อเลยฉันแบบไม่มี
ฉันรักเขา
คำปฏิเสธเลยนะครับ
ก็ทุกคนก็ไปสามารถไปติดตามได้เนาะล้านวงโคจรเขาบอกว่าจะมาเร็วๆนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายน
อืมเออ อื
ก็สามารถติดตามกันได้ว่าเรื่องราวบทสรุปของการลาแล้วเกี่ยวคืนนะคะ
ม
ก็จะเป็นยังไงเนาะก็คือสามารถติดตามได้เลยเร็วๆนี้ทางช่อง สาม เอช ดี นะคะ เออ ทีนี้ เมื่อกี้เราขายของซีรีส์เยอะมาก ถ้ามีใครอยากจะแนะนำให้เราดูอะไรหรือว่าอยากจะให้เรา react สิ่งไหน
ใช่ นะคะหรือ
อืม
trailer ก็ได้นะคะ trailer ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะว่าแบบกำลังจะมาเลยค่ะพี่แบบเรื่องนี้พี่ลองแบบดู trailer ให้หน่อยได้ไหมคะเป็นอันกันดีต่อพวกฉันด้วยนะคะ
หรือว่าแบบ
<laughs> สำหรับเวลา
หรือเป็นอันนี้ หรือใครสนใจอยากจะป้ายยาเรา
เออ
ป้ายยาเราเรื่องไหนสามารถป้ายป้ายยาเราได้เลยเพราะว่า ก็ดูดูแหละแต่อาจจะไม่ได้แบบเออแบบมามีเวลามานั่งทำ
อืม จริง
react บ่อยๆเนาะ
ถูกจริงก็จะได้มาแบบกระเตื้องให้มากขึ้นด้วยนะคะจะได้ดูมีอะไรทำกันบ้างนอกจากเออเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องทำงานเนาะเพราะว่าแบบ
ใช่ จริง
เออระบบทุนนิยมมันโหดร้ายอะแก เออ
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ประมาณนี้กรุบกริบกรุบกริบเนาะ
โอเคนะคะก็
ก็คือขออนุญาต ปิดคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็พบเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แนะนำอะไรสามารถแนะนำได้เลย อย่าลืมติดตามซีรีส์ที่เราแนะนำไป แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย